นี้จริงๆเลยนะ รถเบนซ์ก็คือเบนซ์จริงๆนะครับเบนซ์หรูคู่บารมีคันนี้นะครับ รุ่นยอดฮิตยอดนิยมตลอดกาลเรียกว่าเป็นรถ หนึ่งในความภาคภูมิใจของเบนซ์เขาเลยนะครับ เรียกว่าสร้างมาด้วย แนวคิดที่เรียกว่า forever กันเลยทีเดียว เป็นรถคันที่ สามารถใช้กันไปได้ชั่วชีวิตเลยนะ <laughs> เอาคันนี้คือ เบนซ์ W124 นะครับ หรือที่เรารู้จักกันในภาษาบ้านเราก็ โลงจำปาครับเบนซ์คันนี้ครับ คือตามประวัติเดิมเท่าที่ผมพอรู้ประวัติเขานะครับมันก็หาจาก Google นั่นแหละ คือมันเรียกว่าเป็นรถที่ เรียกว่าดีที่สุดรุ่นหนึ่งนะครับ ของเบนซ์เขาเลยแหละ เขาสร้างขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่เรียกว่าใช้งานได้ทนถึกและยาวนานมากนะครับ มันถึงได้เห็นผลลัพธ์อยู่ไงครับว่าทุกวันนี้เนี่ย รถเบนซ์ที่เรียกว่าได้ว่ามีมากที่สุดในเมืองไทย มันก็คือรุ่นนี้นะครับ ไม่แค่ในเมืองไทยนะ body นี้เนี่ยมันมีเรียกว่ามีมากที่สุด ทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด ของโลกเลยด้วยซ้ำไปนะเจ้า W124 นี่นะครับ แล้วเรียกว่าด้วยความที่รูปร่างทรวดทรงมันเรียกว่า แล้วก็โปรไฟล์ของมันเนี่ยความ branding ความ ติดตาตรึงใจเนี่ยมันอยู่ได้แบบ ยาวนานมากนะ มันก็ได้รับการตกแต่งเป็นไปในแบบหลากหลายรูปแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นรถเดิมเครื่องเดิมหรูหรานะ หรือว่าผ่านกาลเวลามานาน เพราะรถรุ่นนี้ body นี้มันนานมากแล้วนะ มันเป็นรถยุค19 body นี้มันรู้สึกมันเริ่มมาตั้งปลาย 80 มั้ง หรือต้น 90 เนี่ยแหละนะครับนะแล้วก็เนี่ยก็ลากมาจนถึงปัจจุบันนะวันที่ท่านได้เห็นมันเนี่ยนะครับ ผ่านช่วงเวลาเนี่ยแน่นอนรถทุกคันพอมันมีช่วงเวลาสัก 20 ปีเนี่ยนะ <coughs> เรียกได้ว่ามันน่าจะเป็นจุดที่ทรุดโทรมที่สุดละเรียกว่าเขาจะต้องมีทำการ fitment ใหม่ทรีทเมนต์ใหม่ หรือว่าจะ renovate ใหม่หมดทั้งคันอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเรียกว่าทำใหม่หมดเลยพอทำใหม่ทีนี้ มันอยู่ที่ณเวลานั้นแล้วเขามีแนวคิดว่าจะทำมันออกมาแบบไหนอะ เอาเป็นรถซิ่งเลยไหมหรือเอาเป็นรถหรูๆหรือว่าโอ้ถ้ากังวลเรื่องค่า maintenance ค่าอะไรจะเปลี่ยนเครื่องเลยไหมเปลี่ยนเป็นเครื่องญี่ปุ่นนะ บล็อกมาตรฐานที่เขาลงกันจริงๆก็ในเมืองไทยก็ใช้กันหลักๆอยู่ประมาณ 4 ถึง 6 ตัวนะครับ คือถ้าเป็นเบนซ์ สไตล์เบนซ์ไซส์นี้นะจากไซส์ W124 นี่ส่วนใหญ่จะเป็น 1J กับ 2J นะครับ